อ่า
แนวทางอยู่
เอาครับผมเนาะมา
ถ่ายเพิ่งไปแน่
ตามตอนแนวทางครับผมเนาะ
อืม
อ่าปูซีศูนย์ได้อพี่น้องเด้อเอางวดที่ผ่านมาเนาะเก้าสี่โอ้
แนวทาง
ปูสัญญา
ปูจะ
สัญญาณเขาต้องสีเด้อ ไปหาแนวทางไม่เพิ่นกัน
โอ้ครับผม
จ้า
เอามารอลุ้นไปน้ำกัน
เดี๋ยวทรัพย์สมบัติมันเดี๋ยวหาร้อยหาร้อยก็ล้าน
เอ่อเอามาลุ้นไปน้ำกันได้อพี่น้องเด้ออ่างวดที่แล้วเก้าสี่นะครับเนาะอ่าแต่ว่าอยู่ในชุดปูมี
ที่แล้วอีหลีล่ะปู่ เพราะว่าถูให้แล้วน้ำมันนี่ก็ได้
เก้าสี่เนาะอ่าแต่ว่าวันนี้
มาหอดถู
รอติดตามไปน้ำกันเนาะพี่น้องก็มี
ตรงตรงตรง
อ่าสายบุญเพิ่น
ตรงเพิ่นบ่ได้
อ่าสายบุญเพิ่นบ่ค่อย
เนาะ
มาหลายเลยค่ะมื้อนี้
ได้กลับ
เดินทางมาเนาะฟังน้ำกันอ่ารอติดตามน้ำกันสำหรับแนวทางปูสี่ศูนย์ครับผมเนาะก็เป็นจังใดกับไปรุ่นไปน้ำกันพร้อมๆกันได้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องเนาะสัญญาณชัดเจนนะพี่น้องเนาะ
จ้า
อยากไปโลตัสอยู่กรุงเทพนี่
เอาเราติดตามไปกัน
ปวดเหี่ยวอ้าวคันได้ห้องน้ำไปจังได๋ไปพากันไปเข้า
อ่าไปได้ นี่นี่นี่
ไปแม่ลูกไปพากันไป
ได้ไหมหนู
อะไรจ้ะ
เข้าไป
เอา
เอาโทรศัพท์วางไว้ปูซื้อไว้เข้าบ่
อ่า
บ่ไปบ่ไปก็ยาก
เอาบ่ไปก็ฟัง
อ่า
บ่ไปกับฟังเบิ่งตัวดีนะเพิ่น
บ่ไปก็ฟัง
ฟังฟังฟัง
ฟังนะคะ
อืมฟังเพิ่น
บ่ไป ฟังฟัง
ไม่ไปก็ฟังนะคะ
จ้า
งวดก่อนเฮาให้ตัวนี้เนาะ
อ
งวดก่อนเห็นบ่
ืม
งวดก่อนนะเจ้าค่ะ
แม่นงวดก่อน มันสิมีเลข มันสิมีตัวที่เฮาแปดไม่มาสิบงวดที่หนึ่งร้อยสามมันมางวดก่อน
แปดบ่มาสิบ
หนึ่งไม่มาหน่วยงวดที่หนึ่งสามมันเลยเหลืออยู่สามสองตัวเห็นบ่
ค่ะปู่
แต่ว่าลาวในเมืองนั้นมันไปออก มันออกประเทศลาวพุ่น
อืมออกต่างประเทศ
รางวัลที่หนึ่งสี่แปดหนึ่งบน
มันไปพุ่น
ครับผม
เก้าสี่ล่างมันมาลาวพัฒนาเพิ่น
อ่าแม่นครับ
แต่ว่าเฮาเพิ่นให้ล่างตัวนี้บ่ต้องกลับตรงๆมันบ่
ครับผม
ประหยัดทุนเพราะว่า
อ่างบน้อย
เก้าไม่มาเก้าไม่มาหน่วยแปดไม่มาสิบบนล่างเห็นบ่มันเลยได้แต่ตรงๆได้เปลี่ยนจากกลับด้วยเป็นตรงๆเห็นบ่
ครับผม
มีอยู่หกคู่ประมาณนี้งวดที่แล้ว
อ่างวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเด้อเก้าสี่ตรงๆ เนาะ
อืม
อ่าแล้วรับงวดนี้
มันก็นี่ก็ให้
อ่า
หลายในจักหน่อย
หึ
มาแล้ว
ยังบ่ทันได้คัดเน้นเด้
ยังไม่
โอ
ให้เต็
คัดเน้น
้ชุดเต็มเนาะครับเนาะ
มเต็มๆไปก่อนแม่น
ชุดเต็ม อืม
ให้เต็มเต็มๆไปก่อนเป็นยังคือได้ซ้ำนั่น
เต็มเต็ม อืม
ถ้ามันนักอันนี้มันนักอันนี้เอา
มันจะเป็นงวดที่สามสิบสาม
อืม
งวดงวดนี้จะเป็นดับตะกันนี่มันดับ
สามสิบสามนะเจ้า
ฮะ
ดับสิบ
นี่ งวดก่อนขอดับน้ำแน่สำหรับงวดที่
เก้า
โอ
เก้า
หนึ่งร้อยสาม
้
หน่วยบนล่าง
ปูสี่ศูนย์ก็จะดับ ขอดับน้ำแน่ว่าสันปูว่า
ขอดับน้ำแน่สำหรับ
เจ้าค่ะปู
ตัวดำนั่นแหละ
ก็เลย
อืม
งวดก่อนมันเป็นงวดที่หนึ่งร้อยสามมันมางวดนี้เป็นงวดที่หนึ่งร้อย
ค่ะ
อ๋อ
สี่
หนึ่งร้อยสี่นี่มันไปครึ่งงวด
ดับ งวดนี้เก้าดับหน่วยบนล่าง
เก้าดับหน่วยบนล่าง
ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะปู
งวดที่หนึ่งร้อยสี่
เก่ารับหน่วยบนล่าง
เจ็ดดับสิบบนเจ็ดดับสิบบนงวดที่หนึ่งร้อยสี่สามดับสิบล่าง
อ๋อ
งวดที่หนึ่งร้อยสี่
หน่วยสาม
ดับ
หน่วยสาม
เอาอยู่ครับว่า
เจ็ดดับหลักสิบบน
แมนสามดับสิบล่าง
สาม อ๋อ
เก้าดับหน่วยบนล่าง
โอ้เก่านี่หน่วยล่างเลย
อ่า มันจะเป็นงวดที่หนึ่งร้อยสี่มามันผ่านมาแล้วงวดที่หนึ่งร้อย
บนล่าง
อืม
ทั้งเก้าทั้งเจ็ดทั้งสาม
บันเมื่อเฮาดับแล้ว มันก็เลยเป็นตัวนี้
มาจังสี่เนาะค่ะปู
อืม
มันจะมาเป็นตัวนี้
อืม
เก้าไม่มาหน่วยมาสิบได้มา
ครับผม
สามไม่มาสิบมาหน่วยได้
แต่แต่ยังบ่วงกลมบ่
เด่นที่หนึ่งงวดก่อนเฮาเด่นที่แปดกับสี่เด่นที่แปดกับสี่มันออกหนึ่งสี่
ครับ
ค่ะ
งวดก่อนเฮาปล่อยหนึ่งสี่เม็ดเดียวเห็นบ่ล่าง
ครับผม
แม่นค่ะปู
อย่างเดียว มันออกตรงๆวันที่สิบหกกรกฎา
อืม
อืม
คมหนึ่งสี่ตัวเดียว
ครับผม
มันงวดว่างไหนเขาเลย <coughs> เขาเลยมาปล่อยเก้าสี่ศูนย์สี่เก้าแปดศูนย์แปดเนาะ
ครับ ครับผม ครับผม
สี่คู่ตรง
แม่นปู
โอ้ล่างเก่าสูงแต่เนาะ
ๆ งวดนี้ก็เลยให้ไปตะกอนเต็มสูตร
หึ เต็มสูตร
เขาเอาเอาตัวดับตัวนี้นะดับออกมานะเก้าไม่มาหน่วยบนล่างเลยนะสามไม่มาสิบงวดที่หนึ่งร้อยสี่
โอ้สามไม่มาสิบเอามาเอามาเป็นหลักหน่วย
แต่ว่ามันเด่นที่หนึ่งงวดนี้
เด่นหนึ่ง
งวดหาสามมันเด่นที่สามมันบ่
ครับ
ล่าง งวดที่ผ่านมามันเด่นที่สี่กับแปด
ครับ
งวดที่สามสิบสองงวดนี้งวดที่สามสิบสามมันเด่นที่หนึ่ง
เด่นหนึ่งเนาะค่ะปู
เด่นหนึ่ง
ถ้าหนึ่งมา ถ้าหนึ่งมาน่ะ
บ่
ครับ
มันจะมั่นหน่วยเห็นบ่แต่ว่าสามบ่มีเด้มันมันบ่มีในสิบนะ
อืม ครับ
งวดที่หนึ่งร้อยสี่มันจะมีอยู่จังสี่ถ้าหนึ่งมา
ได้แล้ว
แต่ถ้าหนึ่งมามาจะออกมาสิเลย
เอามาไปบ่คันหนึ่งบ่มาสิมา
อ๋อ ถ้าหนึ่งมาจะมีศูนย์หนึ่ง
แมน
สองหนึ่ง
อืม
สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง
แมน
เนาะ
ถ้าหนึ่งมา
ถ้าหนึ่งไม่มา
มันจะมานี่
จะมาทางไกล
เฮียลงมาพี่แพ้พี่น้อง
อ่ามาพี่
เนาะ
เนาะ
แมน
เฮียลงมาชุดนี้เนาะพี่น้องหกหางนี่
อืม ตรงตรง
โอ้ ตรงๆด้วย
ตรง
ตรงตรงๆทุกคู่เห็นบ่
ครับผม
ก็ต้องกลับ มีสิบสี่คู่
อืม
เฮาเอาตัวนี้ไปเรียกก็จะกัน
โอ้นับมาแล้วมีสิบสี่คู่เนาะค่ะเนาะ
ว่าท่านได้คัดให้
ครับผม
ว่าท่านได้คัดเน้นโค้งสุดท้ายยังจะคัดเน้นให้
เอาไปวิเคราะห์สักก่อน
อืม
ขั้นได้ตรงใจครับปูนี่
วิเคราะห์ดูกัน
พี่น้องก็พิจารณาเบิ่ง
แต่ว่าที่แน่ๆนี่ เข้ามาทุกงวด เข้ามาแล้วสามสิบสองงวด
ซื้อเบิดทุกตัวนี่บ่คะ
แม่นทุกตัวนี่
คันทุกตัวนี่คือมาตลอด
บ่ต้องกลับนะล่างอย่างเดียวเด้นี่
อ่าเฉพาะ
ค่ะ
ล่างอย่างเดียวเด้นี่
ลาง
ล่างอย่าง
หรือว่ามีมัก
งวดงวดที่แล้ว มันมีฮอดสิบสี่มีเก้าสี่เห็นบ่
ครับ
มันเด่นที่สี่
ค่ะ
กับแปด
อืม
มันมีสิบสี่แต่ว่าเขาเอาศูนย์สี่เก้าสี่นะเขาบอกหนึ่งสี่เก้าสี่
ครับผม
หนึ่ง
นะ
ครับ
สี่ตัดออก
นั่นแหละเพราะว่าหนึ่งสี่เป็นหยังคือบ่เอาเพราะว่ามันเฮ็ดคนแตะงวดก่อนแล้วงวดก่อนปล่อยหนึ่งสี่ตั้งแต่โค้งสุดท้ายฮอดมือสุดท้ายเห็นบ่
อ่าอ่าอ่า อ่าเนาะตัวเดียวตัวเดียวเลยเนาะปูเนาะ
ไปเบิ่งนะ ย้อนหลัง
แม่นอีหลีค่ะปู่
โอ้ยคันแม่นกว่านั้นมานี่
หนึ่งสี่ล่างตัวเดียวออกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่ามันบ่ออกงวดวันที่สิบหกมันบ่ออกวันที่หนึ่งที่
อืม ค่ะ เอา
อื
ผ่านมา
นำคุณง่ายเลย
ม
ค่ะ
นั่นแหละ
มักเก้าห้า
เขาเจ้าดุนกัน
อ๋อ
อืม
ตัวละ
อา
ตัวละหลายล้าน
มักส่วนตัว
อ่าส่วนตัวก็ได้
ค่ะ
อ่ามักเอา
ค่ะปู่ว่า
ในนี่ส่วนตัวก็ได้
แล้วแต่ดิก็จะได้เนาะ
อ่าก็แล้วแต่นี่
ค่ะ
มักเก้าห้าก็จัดไปก่อน
อืมมาด้วยกันอาจไม่
อ่า
แม่น
เหมือนกัน
ให้ผู้วงกลมปั๊บนี่เต็มปั๊บเลยนี่นี่หาบ่ได้เลยนี่นี่
นี่แหละ
ซื้อไปรถเนาะ
ยังบ่ทันได้
อ่าลอตเตอรี่ท่านมีอยู่ในนี่ก็หาไว้
เน้นให้
ค่ะ
เนาะ
งวดนี้มันเป็นงวดที่สามสิบสาม
ขั้นมัก
สามสิบสาม
นี่ออกในนี่ละมันเด่นตัวเด่นมันยังไม่ได้เลยหลุดเด้อนี่เด้อ
อ๋อ
อย่าลืม ตัวเด่นมัน
เด่นหนึ่ง
แม่นงวดออกหาสามเฮาเด่นสามแม่นบ่เด่นสามตัวเดียวล่าง
อ่า ครับผม
สามตัวเดียวล่าง
งวดที่ผ่านมาแปดกับสี่เด่นแปดกับสี่ล่างมันมามาตัว
ครับผม
งวดนี้มันเด่นหนึ่ง
อืม
ได้หนึ่งตัวเดียว
มันส้นกับที่หนึ่งมันสีมีอย่างสนะ
ล่าง
อืม
หนึ่งสองห้าหกงวดที่สี่สิบสอง
ครับ
มาตัวถึงสองตัวเก้าสามหนึ่ง
อื
งวดที่สามสิบสาม
ม
นั่นแหละเขามาประกบกัน มันเลยมาส่วนกับที่หนึ่ง
ครับผม
ตัวสองห้าหกหนึ่งงวดที่สี่สิบสองมามาตัวหนึ่งถึงสองตัวเลขเด่นมันนะ
เลขเด่นค่ะปู่
เก้าสามหนึ่งเลขวิ่งมัน งวดที่สามสิบสามงวดที่สามสิบสองก็คืองวดที่ผ่านมาเนี่ยคือสี่หกแปดมาตัวเห็นบ่เขาเลยมาคัดเน้นมันส้นคัดเน้นกันกับตัวนี้สูตรนี้มันเลยได้สี่กับแปดมาตัว
ค่ะ เก้าสี่มา
มันเป็นพ่วงบนพร้อมเนาะหนึ่งสี่เก้าสี่ใช่ไหม
ครับผม ครับผม
ค่ะ
นั่นแหละ งวดนี้มันเด่นที่หนึ่ง
ครับ อืม
มีสิทธิ์หลุดได้คือกันบ่มีหยังแน่นอน แต่ว่ามันเด่นมาแล้วสามสิบสองงวดรวด
ครับผม
นี่แหละมันจะออกในยังสี่
อื
เฮาบ่ทันได้คัดงวดก่อนเฮาคัดก่อนโพดเนาะ
ม
เจ้าค่ะ
เฮาคัดเน้นก่อนเฮาบ่เอาหนึ่งสี่เฮาเอาศูนย์สี่แทน
อ่า
อืม
ครับผม
เพราะว่าหนึ่งสี่มันเฮ็ดเส้นคน มันเฮ็ดหลายมันบอกต้องกด
อ่า เนาะ อื ม
สิตามมาอีกบ่ปู่ทิ่มบ่ได้อีกคือเก่าบ่ปู่นี่
เอาอันนี้เป็นชุด ชุดล่าง
อาจจะเฮาเฮาก็เลยเอาตัวอันนี้มันเห็นบ่ล่ะ
ระดับ
นี่ตัวดับมัน
อืม
ค่ะ
ตัวดับมัน
เจ้าค่ะปู่
เป็นตัวนี้งวดที่หนึ่งร้อยสี่
อ่า
งวดที่หนึ่งร้อย
ว่าถ้ามันเดินต่อเป็นยังเดินมันจะเป็นจังซี่
ว่าง
เป็นงวดที่หนึ่งร้อยสี่
หนึ่ง
ดับเต้น
ครับ
ดับสนิท
ดับสนิท
คันมันบ่ดับเฮาก็ดับ
เก้าดับหน่วย
อ่า
ล่าง
มีสองทาง
เออ ขอจับด้วยคนละสั่นพี่น้อง
อืม
สามดับ
การ
เนาะ
ดับ
ลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเด้
สิบเด้ หลักสิบล่าง
เจ้าค่ะอืม
อืม
ใส่สติพิจารณา
อือเห็นบ่เพราะว่าสามมันสิหลัก
แม่นค่ะ
ดีๆบ่
หน่วย
ค่ะปู่ก็ย้ำแล้วนะคะ
มีอหยังเป็นแท้แน่นอน
มันบ่ดับหลักสิบ
อืม
แต่ว่าสถิติมันดี
นี่มันบ่อันนั้นมันบ่
อืม
เลยนำมาเสนอให้
คือว่าซื้อแล้วบ่ต้องกลับ ไปไปซื้อรถเรา
ฮะอ่าอยู่ข้างหลังเอา
รับไปซื้อ
ไปซื้อรถเท่าว่าสั่น
สายบุญ
นั่นแหละ
พี่น้อง
อืม
เอามักตัวไหนชอบตัวไหนก็พิจารณาเบิ่งเนาะอ่าแต่ว่าก็ขั้นอยากโป้งเดียวก็คือรอบปู
แม่น
ค่ะ
อ่าปูที่
แม่นเฮา
อยู่ใน
เน้นให้
บ่ทันได้
นี้แหละ อยู่ในนี้แหละ
เฮาบ่ทันได้วงกลม แต่
อ่า
ครับ
ว่าที่นี่แหละวงกลมนี่นี่ล่ะ
หึ
นี่นี่
ดูได้ชุด
ในนี้นะคะปู่
เออในชุดนี่ล่ะ
นี่แหละเนาะปูเนาะ
บ่บ่บ่วงกลมนอก นอกชุดเด้
บ่ตอนนั้นสิบ่
มันจะเพิ่ม
เออมีอยู่ได้ดีแท้
แต่แค่นี้มันก็เป็น 14คู่ตรงๆแล้ว
อืม
ครับ
อืมล่างอย่างเดียว
สิสี่คู่ก็บ่
แต่ว่ามันลงออกบนนำซื่อ
ซื้อ
ครับผม
ละร้อยก็พันสี่ก็ถูกเจ็ดพัน
อืมเอาพี่น้องเนาะ
แม่นเนาะ
เนาะ
โอ
เอาซ้ำนี่
สิบสี่ตัวอีห้ลีคันบ่ได้กลับก็บ่ซื้อ
อืม
อืม
หลายบ่ฮะบ่หลายเนาะ
บ่หลายค่ะ
อ่าพิจารณาดู
เฮารุ่นจังซี่ล่ะแน่นอนกว่า
อืม
ค่ะ
อ่า
เพราะมันเป็นลางอย่างเดียวบ่ได้กลับ
มันจะถูกทุกงวด
ล่างอย่างเดียวค่ะ
อ่าล่างอย่างเดียว
กลับก็บ่ได้กลับเนาะ
ล่างอย่างเดียว
จ้ะบ่
ตรง
อืม
ได้กลับ
ตรงๆตรงตรงๆทุกคู่
เอา ตรงๆเลยพี่น้องเด้อ
อืมเฮาเฮาบ่ต้องกลับเพราะว่า
ฝากไว้ครับผมเนาะสำหรับ
ตรงบ่
คัดมาแล้ว
ปู 40ครับผม
ปู่ก็คัดสรรมาให้แล้วเนาะ